แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online สี่ มีทั้งแบบทีมและแบบ เอ็ม ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวกแปดโหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
หมื่นหนึ่งก็น่าได้หลายตัวละ มา คือเน้นเลย ต้องคุ้ม ลุย ลุยลุยลุยไปอย่าง เอ้ย เดี๋ยวก่อน ผมมีของที่มันเพิ่งเข้ามาเว้ย ที่เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันเอาแต้มไปแลกอะที่มันได้ไอคอนปะอ่าเปิดไอคอนนี้ก่อนเลยแบบ แล้วมันมีมันมีการ์ดอื่นปะนะไอคอน นี่ เอ้ย อย่างงี้ walk out เลยนี่ โอ้โห คือใช่เลยอย่างงี้ feeling ใหม่ว่ะ อ่ะเพิ่งมาดิโดอ้วน แน่จริงอ่ะ ฮึบ เนี่ยควัน อ้าว ไม่ ไม่ ไม่ถึงหมื่นหรอ ฮะ ไม่ ไม่ ไม่วิ่งหรอ ไม่แบบไม่ walk out หรอ แบบนี้ มาบ ทีละยี่สิบเหมือนเดิม เอ๊ะ หรือมันต้องเปิดด้วยสองร้อยวะ รอบแรก ยี่สิบว่างบน้อย ไม่อยากใจใหญ่ โอ้โห ได้มาสี่ว่ะ ปึ๊บ ยากเกินไปหรือเปล่า เออ โอเค ครบไปหนึ่งรอบ ท็อปห้าสิบ อันนี้ เอ้ย อันไหนดีกว่าวะ ไอ้พวกนี้น่าจะดีเว้ย เนี่ยนะลุ้นบวกแปดเนี่ย ไม่งั้นก็เอา สองพัน เอ็ม เอาของเงินในเกมเยอะๆ คุ้มค่าหรือเปล่า โอเค สองสี่สี่ สองแสนสี่หมื่นสี่พัน เอ้า มันขึ้นหน้านี้ตลอด ได้มาสามหมื่นสาม ตอนไอตอนกิจกรรมสี่ปีแม่งได้เงินในเกมเยอะกว่านี้ จำได้ โคตรเยอะ เยอะชิบหาย การไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น ชิบหายแล้ว อันทีนี้ของมันเข้าครบไหมเนี่ย ของมันเข้าช้าเหรอ โอ้โห งานหยาบละทีนี้ มันดูยังไงว่าครบหรือยัง น่าจะครบแล้วครับตอนนี้ ไม่น่ามีติดค้างก็ได้มาเก้าหมื่นหนึ่ง เก้าหมื่นหนึ่งพัน ขอสัก เท่ๆหน่อยตัวแบบเอามาลงเล่นได้หน่อยโอ้โหเปิดอย่างไวครับ โอ้โหมือใครนี่ เอวานนิลสัน ฮึบ แล้วคือมันต้องเท่าไหร่ถึงจะได้ลุ้นแบบแบบไอโรนโยเมื่อกี้แบบว่าไม่อ๋อเนี่ยมีราคาอยู่หกร้อย คุณเทอร์โอ้เก้าสิบก็คือแบบไม่ต้องเข้าไปข้างในเลยมึงตรงนี้เลย เดี๋ยวนี้เข้าไปข้างในหน่อย ก็จะเป็นหลักร้อย เอ็ม ฮึบ ดูก็โมดิช หกร้อย ต้องหลักพัน เอ็ม ขึ้นเหรอมันถึงจะ เฮ้ยเอาไหมกูสักตัวดิ เฮ้ยเจ้าเฟลิกว่ะโหร้อยสองร้อยเองเหรอ เอาเอาซอนมาดิ ซอนฮึงมินดิ นูโน่เมนเดส โอ้โหอ่ะ ได้แต่ตัวเดิมๆ หมื่นบวกไม่ไม่ไม่หมื่นบวกมันจะเดินออกมาเลยแต่อันนี้หมายถึง หมายถึงแบบ เข้าไปอีกระดับหนึ่งอ่ะเหมือนเมื่อกี้เปิดการ์ดไอคอนโรนโยแปดพันอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ได้เดินออกมาแต่ถ้าหมื่น เอ็ม มันจะแบบเดินออกมาจากการ์ดเลยมั้งแบบข้างหลังเลยอ่ะนี้ก่อน เฮ้ยมีเวนเดียด้วยเหรอ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบลั่นมาก ไอคอนมัน ของเล่นแล้วเดี๋ยวนี้ ปึ๊บ พัน เอ็ม ว่ะพัน เอ็ม มันก็จะเหมือนแบบไอ้นี่กว่าเดิมหน่อยไม่รู้เกี่ยวอ่ะ หมื่น เอ็ม เลย ยังมีหลักพันอยู่ ลาสั้น มันจะช้ากว่านี้ถ้าแบบ เท่าไหร่วะไม่รู้อ่ะ อาจจะมั่วก็ได้ ฟันเดอร์ซา ดับร้อยห้าสิบ คงคัดมาให้แล้วล่ะมั้ง ผมไม่เลือกละ ทำไมโกมาเยอะวะ โอ้โหโก อย่าบายเลย ซ้อนมาอ่ะซ้อนมา ตาเรมี่พันเอ็ม เนี่ยก็ว่าสปาร์ต อันนี้ไม่หลักร้อยหลักร้อย อ๋อเริ่มเดาได้ละ นี่หลักร้อย M เท่าไหร่ หกร้อย ถ้าลึกกว่านี้พัน M นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ ศึกษาก่อนศึกษาก่อน อันนี้หลักพัน บาเลล่าเนี่ยพันหนึ่งร้อย พัน M โอ้โหเนี่ย ชื่ออะไรเวิร์ด มาติป โอ้โหไม่ใช่ คูริบาลี่ ฟิลิปคอสติช ถอยด้วย นี่ไง โอ้โหได้พลังโคตรเยอะ แต่ยังไม่ถึงตัวที่อยากได้ ร้อยเก้าไป บูโน่อ่ะดูอย่างเท่ กูจะได้เห็นมันวิ่งออกมาไหมในวันนี้ เตโอ ใจไม่โอ้โหได้ตัวเดิมแล้ว โอ้โหอันนี้ทุเรศสุดเลยไม่ถึงพัน เก้าร้อยโอ้โหปิมปิม Let's go เกียโร่พันเจ็ด ฮึบ ดูดิยังไม่ถึงหมื่นอีกอ่ะบูทการ์ดเนี่ยตัวเก้าพัน มันจะเดินเต้นมาเลยอ๋อเหมือนแบบอ๋อเหมือนภาคหลักอ่ะเออ เชี่ยแต่ใบนี้มันก็ไม่มีอยู่ดีใช่ปะเพราะว่ามันไม่มีถึงหมื่นตอนเนี้ย นี่ไงเฮ้ย เฮียเสกได้ว่ะโอ้โหขอซอนฮึงวิน โอเค โอเค กูมีซอนเล่นแล้ววันนี้ หมื่นเอ็มมาหน่อยกูอยากเห็นเอาวิ่งเต้นออกมาหน่อยดิ เจ็ดพัน เจ็ดพัน อยากเห็น โอ้โหอันนี้หนักเลย หลักร้อย หกพัน เฮ้ยโอ้โหนี่ไงโชว์ฟอร์มไปดิ เฮ้ย เฮ้ยนี่ เชี่ยขายได้เนี่ย นี่ โอ้โหดูพี่ตู้กูเต้น นี่ดูลงไปนอนนี่ใส่เสื้ออินเตอร์ด้วย <laughs> เต้นเกรียนเกินว่ะเฮ้ยโอ้โหหน้าต้องปรับภาพสูงแล้วกูเอาให้ผมปรับภาพต่ำไงเอาเหมือนแบบเวลาจะแข่งอะไอ้เชี่ยดูไม่ได้เลย โชะ นี่ไง นี่ไง ฮึบ โทมัสมูลเลอร์ อ่ะ ดูหน้าดิ อืม ดี ดี หรือต้องรีเกมก่อน ไอ้สัตว์เอ้ย หน้าแมงยู่มาเลยอะ จัดโชว์เข้าไปอีกหมื่น เอ็ม walk out ออกมา ให้รู้แล้วรู้รอดกันไป โอ้โหยังไม่ได้ ตอนแรกนึกว่าได้ ร้อยสิบเอ็ด เลยนะเว้ย ผมว่ามาวะ เฮ้ย โอ้โห ไม่บวกแปด แต่ว่า สี่หมื่นขายไม่น่าออกอ่ะ ออกวะ เสียดายว่า ถ้าเกิดบวกแปดร้อยสิบเจ็ดเลยอ่ะ เศรษฐีเลยอ่ะ นี่ดูมันเต้น ดูมันเต้น เอ้ย แต่หน้าหล่อแล้ว ใช่วะ โอเค โอเคกว่าไอ้มูลเลอร์กับไอ้ลูกากูเมื่อกี้ ฮึบ ยังไง โอ้โห ไม่ใช่ อมตีตี้ สี่พัน วอล์กเอาหน่อย วอล์กเอาหน่อย โอ้ กลับมาเป็นเหมือนเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเลยแต่ได้เปิดได้ตัวพวกนี้ เป็นแสน ห้าใบนี้มีเลย เป็นแสน รู้กัน บอกเลยว่ารู้ อ่ะ ไปให้ดูก่อนเลยใบแรก วอล์กแน่นอน สิบ ไม่ให้กูสิบ สิบเท่านั้น อึ๊บ เข้าไป เข้าไปข้างในอีก สุดๆ เซหลุย กองหน้าหมื่นห้าเหรอ ยูเซบิโอ ไอคอน ชา ชาบอมกลืนตัวอะไร ไป ไม่มีอะไรเสีย เนาะ เสีย นี่ เฮ้ย บวกแปด ห้าร้อย บวกแปด เดี๋ยวเอามาเป็นอะไรเลย วันนี้ต้องได้ลุ้นหน่อยวะ ให้โอกาสสักหนึ่งชุด หนึ่งชุดเหมือนเดิมแล้ว หนึ่งชุด โอ้โห ดูดิ แค่บวกสองแบบสี่หลอดนี่ไม่ติดอะ มา อ่า บวกสี่ให้ก่อน ไวๆ ขอบวกสี่ไวๆ จะได้รู้ผล บวกเท่าไหร่อ่ะ ซอนเหรอ ก็น่าจะบวก น่าจะบวกห้าแหละ ถ้าไปถึงนะ บวกสาม รู้สึกถึงความเจ็บตัวแล้ว ถ้าเราตีบวกนานกว่านี้ ตอนนี้ยัง ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ถ้าเกิดมันแหกเรื่อยๆเนี่ย หนัก โอเค อันนี้คือเริ่มเจ็บขึ้นเรื่อยๆ ร้อยสิบ เปลืองชิบหายตีบวก ไม่ได้ตีนาน เอามา โอ้โหอะไร อย่าเกรียนเถอะว่าเน็ตวิทย์คุณเกรียนเกินแล้ว กูเจ็บเพิ่ม <laughs> กูดีใจไหม แม่งเอ้ยกูเสียโอ้โหนี่คือโอกาสเดียวนะ ครั้งเดียว ไม่ต้องเสียใจทุกคน เพราะเราเสียใจมามากพอแล้ว <laughs> ไอ้การแตกก็ใช้ไม่ได้ตีบวกซ้ำก็ใช้ไม่ได้ งั้นมึงโดนกูแน่ทีเดียวครับโดนแน่นอน โชะ มาเลย ห้าหมื่น เอ็ม กู ไปละหนึ่ง เชี่ยตี